จากหนังสือแถลงการณ์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ราชอาณาจักรกัมพูชา เนื้อหามีว่ากรุงพนมเปญ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนพณท่านแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องกรณีข้อตกลงเกี่ยวกับการส่งคืนโบราณวัตถุขอม ยี่สิบ ชิ้นกลับคืนสู่กัมพูชา เรียนท่านรัฐมนตรีผู้ทรงเกียรติกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้รับทราบคำแถลงของท่านเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกี่ยวกับการระงับการส่งคืนโบราณวัตถุขอม ยี่สิบ ชิ้น โดยอ้างถึงการขาดแคลนงบประมาณการขนส่ง ข้าพเจ้าขอเรียนให้ทราบว่า ระหว่างการมาเยือนอย่างเป็นทางการของท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงพนมเปญ รัฐบาลของทั้งสองประเทศกัมพูชาและไทยได้ร่วมกันประกาศข้อตกลงที่จะส่งคืนโบราณวัตถุ ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวขอมกลับคืนสู่กัมพูชา วันที่ส่งมอบอย่างเป็นทางการและขั้นตอนต่างๆได้ตกลงกันแล้วโดยคณะทำงานทางเทคนิคของทั้งสองกระทรวง การส่งมอบจะจัดขึ้นที่กรุงเทพในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการขนส่งจากประเทศไทยไปยังกัมพูชาจะเริ่มขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าใช้จ่ายในการขนส่งทั้งหมดจะเป็นความรับผิดชอบของกัมพูชาและจะไม่เกี่ยวข้องกับภาระงบประมาณใดๆของกระทรวงวัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรไทย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอให้กระทรวงวัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรไทยดำเนินการตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ภายในกรอบเวลาที่กำหนด เพื่อหลีกเลี่ยงความล่าช้าใดๆฝ่ายกัมพูชาจะรับผิดชอบทั้งหมดสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนี้ขอแสดงความนับถืออย่างสูง ลงชื่อเผืองศักคณารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์พนมเปญส่งเสียงชัดถึงกรุงเทพ ด้วยน้ำเสียงและถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่หนักแน่น ชัดเจนและตรงไปตรงมา จดหมายลงวันที่ หก กรกฎาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเพือง ศักคนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์แห่งกัมพูชา ถูกส่งตรงถึงแพทองธารชินวัตรในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของไทยเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงบางอย่าง ซึ่งขณะนี้กำลังกลายเป็นข้อขัดแย้งทางการทูตและอาจลุกลามไปถึงศักดิ์ศรีระดับประเทศ ใจความสำคัญของจดหมายฉบับนี้คือการย้ำเตือนและทวงถามถึงข้อตกลงที่ทำไว้ระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชาว่าด้วยการส่งคืนวัตถุโบราณขอม ยี่สิบ ชิ้นที่ปัจจุบันยังอยู่ในประเทศไทยโดยระบุชัดว่าข้อผูกพันนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการเยือนกรุงพนมเปญของแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันนั้นรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาได้ร่วมกันประกาศต่อสาธารณชนว่าไทยจะส่งคืนวัตถุโบราณจำนวน ยี่สิบ รายการซึ่งถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าของอารยธรรมขอมให้กับกัมพูชา ในเดือนกรกฎาคมโดยที่การขนส่งทั้งหมดจะเริ่มในเดือนสิงหาคม และกัมพูชาเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่มีภาระผูกพันใดๆต่อประเทศไทยนี่คือข้อความในจดหมายทางการ จากรัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชาที่ไม่เพียงบันทึกวันเวลาเหตุการณ์และข้อตกลงอย่างละเอียดแต่ยังสะท้อนความคาดหวังต่อไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่เคารพกันแต่สิ่งที่กลายเป็นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝั่งกัมพูชา แต่อยู่ที่คำแถลงล่าสุดจากฝ่ายไทยย้อนกลับไปเพียงไม่กี่วันก่อนหน้าแพทองธารชินวัตรได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่ากำหนดการส่งมอบโบราณวัตถุดังกล่าวต้องเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดด้วยเหตุผลว่าจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ซึ่งเป็นที่รับรู้ทั่วไปในสังคมไทยด้วยเหตุผลนั้น และไม่เพียงแค่เลื่อนเธอยังปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่เคยไปรับปากอะไรกับกัมพูชาเลยในเรื่องการส่งคืนวัตถุโบราณเหล่านี้คำแถลงของรัฐมนตรีไทยกับจดหมายจากกัมพูชาจึงกลายเป็นข้อมูลที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง ฝ่ายกัมพูชายืนยันว่ามีข้อตกลงร่วมกันแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนแถมยังระบุว่าไทยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวแต่ฝ่ายไทยกลับให้เหตุผลเรื่องงบประมาณและบอกว่าไม่ได้รับปากอะไรไว้เลย คำถามใหญ่จึงไม่ได้อยู่แค่เรื่องโบราณวัตถุแต่กลายเป็นเรื่อง คำพูดใครเชื่อถือได้ระหว่างเอกสารทางการที่ลงนามโดยรัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชา กับคำพูดของรัฐมนตรีวัฒนธรรมไทย ที่ตอนแถลงก็ยังอยู่ในสถานะรักษาการหลังศาลหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี การปะทะทางคำพูดในครั้งนี้จึงอาจกระทบมากกว่าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา แต่มันอาจสะเทือนถึงความน่าเชื่อถือ ของผู้ที่เป็นผู้นำประเทศ กัมพูชากำลังใช้จดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานเพื่อชี้ว่ามีคำมั่นสัญญาจากระดับผู้นำรัฐบาลไทย พร้อมทั้งทวงถามอย่างมีมารยาทว่า ทำไมจึงเบี้ยว และทำไมจึงไม่ยอมรับว่าเคยรับปากไว้ ถ้าไทยบอกว่าไม่มีข้อตกลง แล้วจดหมายฉบับนี้ที่บรรยายวัน เวลา รายละเอียดชัดเจน จะเป็นเอกสารปลอมหรือ คำถามนี้ไม่ใช่แค่สื่อจะต้องถาม แต่ประชาชนไทยก็ควรถามผู้นำของตัวเองด้วยเช่นกัน นี่คือวัตถุโบราณ ยี่สิบ ชิ้น ที่อาจจะไม่ใช่แค่วัตถุ แต่มันคือบททดสอบคุณธรรม ความโปร่งใส และการรักษาคำพูดของผู้นำรัฐบาล หากเราในฐานะประเทศเพื่อนบ้านยังไม่สามารถเชื่อคำพูดกันได้ อนาคตของความร่วมมือใดๆ ในภูมิภาคนี้ก็คงยากจะเกิดขึ้นจริง และหากผู้ที่ขึ้นชื่อว่า เป็นผู้นำวัฒนธรรม ยังไม่สามารถรักษาคำพูดของตนเองได้ คำว่าวัฒนธรรม ที่ควรหมายถึงความเชื่อถือ ความเคารพ และเกียรติยศก็คงกลายเป็นเพียงคำเปล่าๆ ที่ไม่มีน้ำหนักอีกต่อไป เอกสารนี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่าใครพูดจริง ใครพูดเท็จ ใครรักษาสัจจะ ใครกลบเกลื่อน และใครกันแน่ที่ยังคู่ควรกับความไว้วางใจจากประชาชนและเพื่อนบ้านในอาเซียน